โอเค คราวนี้เรานี่นะครับ เกมนะ เป็น Domination นะ Deathmatch แล้วก็ Steel Convoy แล้วก็ Domination เดี๋ยวเราจะไปที่ทะเลทรายนะ แล้วก็ โอเค กราฟิกเราใช้เป็น Ultra เหมือนเดิมไปเลยครับ To Battle นี่นะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่นะ ทั้งหมดเลยนะ ว่าเขามีเพิ่มเติมอะไรมาบ้างนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ อันนี้คือกราฟิกแบบ Ultra นะ เรามาเริ่มดูจาก ตรงนี้ก่อนเลย ว่าเขาเพิ่มอะไรมาไหมนะครับ นอกจากรายละเอียดที่มันดูแบบ สวยงามและสมจริงมากขึ้น เรามาดูนะครับ ตรงนี้จะมีเหมือนกับทรายเกาะอยู่นะ นี่นะ ไอ้ตรงเหมือนกับ ดาวเทียมนะ นี่นะ มีทรายเกาะอยู่นะครับ นี่ครับ แสงเงามาครบนะ เดี๋ยวเราจะไล่ไป จากฝั่งนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน ตรงกลางก่อนนะ เรามาดูรายละเอียดของ นี่นะ ว่าจะ ชัดเจนขนาดไหนนะ นี่นะ นี่ครับรายละเอียด นี่ครับรอยเท้านะ แล้วก็ เม็ดทรายนะ แล้วก็พวกต้นไม้ แล้วก็นี่นะ ไอ้รูป นี่นะ รายละเอียดของ อิฐกำแพงอะไรประมาณนี้นะ ซุ้ม ใหญ่มาก ไปดูตรงโน้น เดี๋ยวเราไปดูกำแพงอีกทีหนึ่งนะ นี่นะครับ นี่นะ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะเพิ่มรายละเอียดนะครับ เศษ เสาล้มนะครับ เห็นไหมมันเริ่มล้มแล้ว เริ่มมีเอียง มีล้ม มี รายละเอียดที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เราไปตรงโน้นต่อนะครับ นี่นะกำแพงนะกำแพงก็จะ นี่นะ รายละเอียดของกำแพงก็ ชัดเจนนะครับมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เยอะเลยนะครับ นี่นะความสมจริง นี่นะครับเรามาดูเงาสะท้อน ไอ้โดมกลมๆนี้ด้วยนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ดูรายละเอียดของ อิฐกำแพงนะที่มันสิ่งปลูกสร้างนะครับเขา ทำนะเรามาดูด้านล่างก่อน นี่นะครับ นี่รายละเอียดนะ แล้วก็มองวิวไกลๆนะครับ พระอาทิตย์ แล้วก็ นี่นะ ลายของทรายที่ เป็นลายที่โดน นะครับลมพัดมากระแสลมนะ นี่นะ เดี๋ยวเราไปดูตรง ยานที่ชนกำแพง แล้วก็ ไอตัว หอกระจายสัญญาณตรงนี้ นี่นะครับรายละเอียดก็ เพิ่มขึ้นนี่ครับ ยานมีทรายนะครับมีทรายเกาะนะ นี่นะครับมีทราย เกาะตัวยานนะครับ แบบนี้เลยนะ เราไปดูตรงเสานะ เสาอนุสาวรีย์นะ แล้วก็ เหมือนกับสถานที่โบราณเดี๋ยวก่อนมันมองเห็นเราไหมถ้ามันเห็นเรานี่คือมันจะยิงเรานะ ปัญหาคือมันจะยิงเรา แค่นี้มันน่าจะยิงแหละ ต้องเล่นมันก่อนนะ ตัวเล็กอีก
Turret rotation drives warning. Turret rotation drives offline.
โอ้โหหลายตัวเลยเขาเนี่ย นี่จะช็อตแล้วโอ้โหตายแล้ว
Warning. Systems critical catastrophic failure imminent.
โอ้อาวุธเราหลุดเลย เรียบร้อย โอเคเอาลิตเติ้ลชอนนะ เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งที่เป็นภูเขานะ นี่นะครับ ตอนนี้เป็นตัวเล็กจะมองเห็นรายละเอียด ที่อยู่ใกล้ๆเราได้ชัดขึ้นนะครับ รายละเอียดของ ภูเขานะครับแล้วก็สิ่งปลูกสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้ใบหญ้า นะ ต่างๆก็จะ ดูแบบ นี้นะตรงนี้นะ มีฝุ่นเขอะนะครับมีฝุ่น ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นต่อครับ คือ อ้าว นี่ครับ Domination เราดันเป็น Steel Convoy เหมือนเดิมนะ นี่นะ ดูอุโมงค์มันยังไงบ้างอุโมงค์ก็ เดี๋ยวเอาไปด้วยเลยก็แล้วกัน จึ๊บ นี่นะครับ ตรงสะพานตรงนี้ คือรายละเอียดของ สมรภูมิรบทะเลทรายตรงนี้ก็จะ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า เขาเพิ่มเติมไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ เพิ่มเติมพวก สิ่งปลูกสร้างเข้ามานะครับประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรง ปราสาทตรงนี้นะว่ามัน มีอะไรเพิ่มเติมไหม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ ส่วนไอ้เทียพิษก็หลุดจากวงโคจรเราแล้วใช่ไหม มันจะหลุดไม่หลุด นี่นะ โอ้โห ยิงเราซะละ จะพาเข้าไปดูข้างใน ฟับ นี่นะครับรายละเอียดของ นี่มีหน้าต่างด้วยนะครับ คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันจะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับของ กราฟิกที่เป็นอัลต้านะ แสงเงานี่ก็จะชัดเจนนะครับเงาเข้มเงา ไม่เข้มอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้มีกำแพงเพิ่มขึ้นมาครับตรงนี้นะ นี่นะตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับเมื่อก่อนไม่มีนะ เป็นกำแพงแบบ ปราสาทสมัยเก่านะนี่นะ สมัยโบราณอะไรแบบนี้นะครับเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เรามาดูตรงเสาตรงกลางนะ รายละเอียดก็จะ นี่ครับรายละเอียดก็จะนี่ครับมันจะมีตัวหนังสือ ข้างบนนั่นนะ ค่อนข้าง ละเอียดเลยนะครับ ก็จะเพิ่มเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะครับ ใน แต่ละสมรภูมิรบนะ ตรงนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากมาย โอ้โห
Turret rotation drive status.
โอ้โห นี่ครับ หุ่นยนต์ที่ สู้กันนะ นี่นะ กองกันระเนระนาดตรงนี้เลยนะ
Warning. Turret rotation drives offline.
เรียบร้อย เก็บไปหนึ่งครับ ตรงไหนที่เรายังไม่ได้ดูอีก
Warning.
โอ้โห
Systems critical catastrophic failure imminent.
เหลือตรงเนินสองเนินนี้นะ เดี๋ยวไปดูกัน ฟึบ มา ไป เรียบร้อย ตรงนี้ก็จะ น่าจะเพิ่มพวก ต้นไม้ใบหญ้าอะไรเข้ามานะ ส่วนตึกนี่ก็คือ ไม่แน่ใจว่าเพิ่มมาหรือเปล่านะ มันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ แล้วก็ ดูยากเหมือนกัน มันจะเพิ่ม สิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ บนตึกอะไรประมาณนี้นะ นี่นะ แล้วก็ตรงนี้ ทางเข้าตรงนี้มีอะไรไหม เวลาอีก 30 วินาทีนะ เดี๋ยวจะปรับกราฟิกให้ อ้าว โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะปรับกราฟิกให้เป็น low นะครับ จะไปดูให้ดู เดี๋ยวจะพาไปดู นะ ตรงที่มันเห็นชัดที่สุดนะว่า เวลามันกราฟิก low แล้วมันแตกต่างนะครับ กันแบบไหน นี่ครับ กำแพงเมื่อก่อนมันจะ แทบจะมองไม่เห็นเส้นสีแดงตรงนี้เลยนะ แล้วก็พวก เส้นลวดลายที่เป็นกำแพงนี่แทบจะมองไม่เห็นเลยนะ นี่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาปรับกราฟิกนะครับ เป็น low เลยนะ จะได้ อันนี้ยังเป็นโหมด นี่กราฟิกนะครับ เป็น ultra อยู่นะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่า ultra กับ low มันแตกต่างกันยังไงใน map ใน map นี้นะ ในสมรภูมิรบนี้นะครับ นี่นะครับ คือโหมด Domination มันจะยึดกัน ประมาณนี้นะ เรามาดูนะ มาดูก่อนนะครับ ฟืบ นี่นะ มันจะเป็นเส้นขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันจะเป็นขอบเขตนะ แล้วจะมีแถบสีฟ้าๆของเรานะครับ ขึ้นมาปุ๊บ นี่นะ มันขึ้นแบบนี้นะ โหมด Domination นะ เดี๋ยวหาให้ดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้มันไม่ เวลาเราเลือกเป็น Domination มันก็จะเลือกเป็นอย่างอื่นมาให้เรานะ นี่เงาตรงนี้นะ เห็นไหมครับ เงาตรง นี่นะ กับ นี่นะ ยานที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ มันจะมีฝุ่นเกาะนะครับ ฝุ่นทรายนะ ฟึบ นี่นะ แบบนี้ คราวนี้เรามาปรับเป็นโลนะครับ กราฟิก นี่นะ นะครับ เงาไม่มีนะ เงาหาย นะครับ ฝุ่นที่เกาะยานนะครับ ที่เป็นทราย ก็ไม่มีนะ นะครับ รายละเอียดก็จะหายไป เยอะเลยเหมือนกันนะ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะ รายละเอียดที่มัน คือมันก็ยัง ไม่ได้ ดูแบบ ทุเรศอะไรมากนะ มันก็ดูแบบยังดู สวยงามอยู่นะครับ ในโหมดของ โลนะ นี่นะครับ ไอแสงสะท้อนหรือว่าเงาอะไรเงี้ยมันไม่มีนะ แสงสะท้อนก็จะตรงนี้ก็จะมี ให้เห็นเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้นะ นี่นะครับ กำแพงอะไรอย่างนี้ความ คมชัดของรายละเอียดก็จะ ไม่ได้ เยอะมากมายนะครับนี่นะ ทรายนะครับรอยเท้าก็จะหายไปนะไม่มีนะ เดี๋ยวเรามาดูกราฟิกที่เป็น medium นี่นะครับกราฟิกที่เป็น medium ก็จะมีเงาเข้ามานะครับนี่นะ แล้วก็รอยเท้าก็จะ มีขึ้นมา แล้วก็เรามาดูรายละเอียด รายละเอียดก็ มีขึ้นมาแต่ไม่เยอะมากนะ นี่นะเห็นไหมรายละเอียดก็จะชัดเจนขึ้นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ไอ้ตรง เดี๋ยวมาดูเงาตรงนี้นะ จะมีไหมนี่ครับคือเงามันจะแบบ ค่อยๆมันจะไม่เห็นตลอดทางนะ ส่วนไอ้ฝุ่นที่เกาะ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นขาวๆหน่อยนะครับ มีเดียมนี่ก็จะประมาณนี้ครับ แสงเงาก็จะเห็นแค่ครึ่งๆกลางๆนะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูตรง เสากลางนะ เสาแหลมๆตรงนี้นะครับมันจะมีรายละเอียดของ เสานะครับ มาดูนะ นี่ครับมันจะเป็นเหมือนกับ อักขระนะครับตัวหนังสือหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนี่นะ ที่อยู่ตรงเสาตรงนี้นะครับเห็นไหม นี่นะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็ไอ้ตรงกลมๆตรงนี้ ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นเหมือน นี่ครับไอ้ตรงนี้ก็จะ นี่ครับเป็นเหมือน อิฐนะครับ ที่เขาก่อขึ้นมาเป็น ลักษณะเป็นทรงกลมทรงโดมอะไรประมาณนี้นะ
Turret rotation drives damaged.
ไอ้ตัวนี้ตายยากเหมือนกันนะ หายากอะ โดนลุมเป็นไงล่ะ นี่นะ เศษ อาวุธนะนี่นะที่จะไม่หายไปนะครับ พวกเรานะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูโหมด Domination นะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะครับโหมด Domination นะครับโหมด Domination ก็จะ มี UI ขึ้นมานะครับเป็น A B C D E แล้วก็มี บอกนะครับเป็นรูปนะครับไอคอนไททันนะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาก็คือฝั่งเราจะอยู่ฝั่งซ้ายสีฟ้านะครับ แล้วก็จะบอกเวลาแล้วก็บอกเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเป็นแบบไหนนะ นี่นะครับโหมด Domination กราฟิกผมใช้เป็น Medium อยู่นะ เดี๋ยวผมจะ ปรับ นี่นะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะ มันจะเป็นจุด เหมือนที่เรายึดนะครับแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะ นะครับ เป็นกรอบนะครับกำแพงนะครับตอนนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะ แล้วก็จะมีนี่ครับ เส้นที่เป็นแถบเส้นสีฟ้าๆของเรานี่นะ ค่อยๆขึ้นมานะ นี่นะครับ ถ้ามันเต็มแล้วมันจะขึ้นมาปุ๊บ นี่ครับเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับของเราเป็น 0% อยู่นะขึ้นมา 1% แล้ว เราไปดูตรงกลางนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะคือมันจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมทั้งหมดนะครับมันจะเป็นลักษณะ เหมือนกรอบกำแพงนี่นะเหมือนกรอบกำแพงตรงนี้เห็นไหมนะครับ เราต้องเข้าไปอยู่นะนี่เห็นไหม มันจะล้อมรอบไว้เป็น อาณาเขตหรือว่าเป็นพื้นที่สำหรับ นี่นะตอนนี้ขึ้นเราไป 7% แล้วนะครับ 8% แล้วไปต่อครับ วิ่งหน้าตั้งปึ๊บไป เราไปดูตรงนู้นนะครับ พาไปดูตรงนู้นนี่ได้ตรง D นะ จุด D ของฝั่ง ตรงข้ามเลยนะ ตรงนี้จะอยู่ตรงหลังกำแพงตรงนี้นะครับกำแพงที่เขาสร้างใหม่นะ นี่นะครับเห็นไหมมันจะเป็นลักษณะนะครับ กรอบนะครับเป็นกรอบเป็นกำแพง ใสๆขึ้นมานะแล้วเราก็ เข้ามายึดจุดนะครับ นี่นะยึดขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับ พอเต็มแล้วมันจะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ไปต่อครับ ฟืบ ฟึบนี่นะครับ Domination นะพามาดูนะครับเป็นโหมดใหม่ของ เกม Battle of Titans ในเวอร์ชัน 3.0 นะครับยังเป็นเวอร์ชันทดสอบอยู่นะ นี่นะครับตรงนี้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมใหญ่นะครับ นี่นะ นี่นะครับเดี๋ยวมาปรับกราฟิกนะครับ กราฟิก เอา texture low ก่อนก็แล้วกัน นี่นะครับ texture low แล้วก็ low นะ low ก็ apply มันยังมีเงาอยู่นะ นี่ครับไม่มีเงานะถ้า low นะ นี่นะครับ อันนี้คือแบบ low เลยนะครับ 66% แล้วนะ ไปในอุโมงค์ดูครับ มาคราวนี้กราฟิกเป็นแบบ ultra เลยนะครับ นี่ครับ เงาเข้ามาแล้วนะครับแสงเงาจะชัดเจนมากขึ้นนะ แต่เราจะไม่ยิงใครนะแต่เราจะพาไปดู นะครับ เราจะยึดจุดให้ครบนะครับนี่นะจุด E นะครับจุดสุดท้าย 94% แล้วฟึบ นี่ครับจุด E อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้ครับ 100% ก็จะชนะแบบนี้เลยนะครับ นี่นะถือว่าชนะไปนะนี่ครับ ต้นกระบองเพชรนะ ยาที่เขา ทำเพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วน ไอ้ตึกลาบ้านช่องตรงนี้นะ ไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับ รายละเอียดที่อยู่ตรงนี้ ยิงเอาเลย
Turret rotation drive damaged.
โอ้เราติดเลยเนี่ย
Warning.
เราติด ซุ้มประตูใหญ่ครับ
Turret rotation drives offline.
นี่นะ ตามมายิงเรา
Warning. Systems critical catastrophic failure imminent.
โอ้ เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าพามาดูนะครับ ครบนะครับทั้ง2สมรภูมิแล้วก็โหมด การเล่นนะครับ เป็นโหมด Domination นะครับ แล้วก็ UI ใหม่ตามที่เห็นณตอนนี้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถดูใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ